ละครสั้นเรื่อง แม่ลำเอียง รักพี่มากกว่าน้อง ไปรับชมกันเลยยูฮู
ยูฮู
โอ้ยน่อ วันนี้ สอบไงเลยได้กลับบ้านเร็ว สวัสดีค่ะครูใหญ่ หวัดดี ไปกันเถอะ กลับบ้านดีกว่าพี่ โอเค กลับบ้านดีกว่าอยากกลับบ้านมาก เพราะวันนี้ดีใจกับผลสอบตัวเองมากเลย เหรอ ใช่ ดีใจมากๆเลยอ่ะ ฉันได้ตั้งหนึ่งร้อยอ่ะ <laughs> ฉันได้แค่เก้าสิบห้าเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันอยากไปโชว์ให้แม่ดูแล้ว ถึงบ้านสักที วันนี้แม่อยู่ไหมนะ น่าจะอยู่แหละ อ่ะนั่นไงทำอาหารอยู่ ไข่ดาวอีกแล้วเหรอ แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ โอเค คุณครูบอกว่าวันนี้ผลสอบออกแล้วนี่ ใครได้เท่าไหร่กันบ้าง เอามาให้แม่ดูสิ วางกระเป๋าก่อนสิ โมเดลได้เท่าไหร่ หนูได้ร้อยเต็มเลย แล้วแม็กเกอร์ล่ะได้เท่าไหร่ ผมได้แค่เก้าสิบห้าเองครับ อุ๊ยเก่งมากเลยแม็กเกอร์ เนี่ยเก้าสิบห้าหนูเก่งมากเลยนะ แต่โมเดลอะได้หลายรอบแล้ว ถือว่ารอบนี้น่าจะหลายรอบแล้วนะโมเดล อ้าวแม่คะแต่หนูได้ตั้งหนึ่งร้อยเลยนะพี่ได้แค่เก้าสิบห้าเอง เฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปหยิบน้ำมาให้นะจ๊ะ แล้วของหนูล่ะคะแม่ แม่ให้พี่คนเดียวจ้ะหนูก็ไปหยิบเองสิจ๊ะ อ่ะ
แม่
ขอบคุณครับ เฮ้ย แม่จัดโต๊ะก่อนนะ เอ๊ะพี่ ทำไมแม่ถึงให้แต่พี่อ่ะ ไม่รู้สิ เฮ้ย ไม่อยากกินข้าวเย็นแล้วอ่ะ เฮ้ย ปิดเทอมนี้ก็มีการบ้านอีกแล้ว ไม่ทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ขึ้นไปบนห้องดีกว่า อืม น่าเบื่อจังเลย เอ้ย นี่ไม่ใช่นี่ห้องแม่ เฮ้ย แต่ก็ห้องฉันละ เฮ้ย ไม่อยาก ไปกินข้าวเลยเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปก่อนเพราะว่านี้จีจี้ ไป ไปไหนนะ อ๋อ ไปเข้าค่ายลูกเสือ อนุบาลน่ะ ฉันก็เลย ไม่ใช่เข้าค่ายอ่ะ เออ นั่นแหละเข้าค่ายเลย ไปนอนพักแรมเลย จีจี้อ่ะ ไปคนเดียว ฉันไม่ได้ไป <laughs>
จีจี้กี่ขวบ
จีจี้ แค่สี่ขวบ ไปแล้ว ทุกคนไม่ต้องงงนะคะ มากินข้าวจ้า โอ้ แม่ทำอะไรเนี่ย น่ากินมากเลยอะ โมเดลไม่มากิน งั้นหนูกินไปสองจานเลยก็ได้จ้ะ โอเคครับ หนูกินค่ะ มาจากไหนเนี่ย อืม อร่อยจังเลย อิ่มละ ใครกินหมดคนสุดท้ายล้างจานนะจ๊ะ อ้าวแม่ อิ่มมากเลย วันนี้ เฮ้ย มีการบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่คะ ทำไมถึงให้หนูทำให้หนูล้างจาน วันนี้ ฉัน จีจี้ไปเข้าค่ายใช่ไหม เคจีจี้ไปเข้าค่าย วันนี้ ไม่นอนห้องจีจี้ดีกว่า ไปนอนห้องอื่นแล้วค่อยย้ายขี้เกียจย้าย อิ่มวันนี้ไม่ได้ล้างจานด้วยเย่ โอ้แม่ ทำไมให้หนูล้างจานน่ะ พี่ไม่ต้องมาดูเลยหนูอ่ะต้องล้างจานคนเดียวเพราะพี่แหละ เฮ้ย ล้างจานเสร็จถูพื้นด้วยนะลูก อีกแล้วเหรอคะแม่ และอีกอย่างอย่าให้หยดน้ำไหลลงมาจากซิงค์นะจ๊ะ ไม่งั้นหนูต้องถูพื้นจ้ะ ฮะ ไหน หยดหรือยัง เออแม่คะอย่ามาดูเลยค่ะ หยดแล้วครับแม่ ถ้างั้น หุงข้าวกวาดบ้านถูพื้นรดน้ำต้นไม้ล้างรถ ล้างกระจกล้างห้องน้ำดูดส้วม เปลี่ยนฝักบัว และ ทำอาหารจ้ะ หาแม่ อุ้ย ลืมไป อย่าลืมเปลี่ยนถ่านทีวีนะจ๊ะ อย่าลืมเปลี่ยนน็อต เปลี่ยนน็อตโซฟาด้วยจ้ะ และอย่าลืม กวาดหยักใยด้วยนะจ๊ะ อุ๊ยแม่ พี่ไม่คิดจะช่วยทำมั่งเหรอ เฮ้ยกว่าจะล้างจานเสร็จ ต้องมาถูพื้นอีกเนี่ย เบื่อจังเลย จะปิดเทอมก็เหมือนจะไม่ได้ปิดอะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย แม่รักพี่มากกว่าน้อง หนูไม่ทำแล้ว ให้พี่ทำคนเดียวไปเลย วันนี้ไม่อยากนอนกับพี่อะ อยากนอนคนเดียวมากกว่า อยากนอนคนเดียวอยากทำอะไรคนเดียว อืม ฉันจะนอนตรงระเบียงเหรอ เฮ้ย ฉันนอนห้องนี้ดีกว่า ฉันจะได้ไม่อยากให้ใครมารบกวน เฮ้ย ฉันทำทุกอย่างไม่ได้นะฉันสาเกิดมาเนี่ย โอ้ยการบ้านเยอะชะมัด จะมีเวลาที่ไหนไปทำงานบ้านที่แม่สั่งเล่า แม่ครับ โมเดลไม่มาทำแล้วอ่ะ อืม ถ้างั้นหนูก็ทำก็ได้ ไม่เอาครับ เดี๋ยวแม่จะทำเค้ก ทำเค้กอะไรหรอครับ ถ้าอยากรู้ก็ตามแม่มาสิ โอเคครับ เนี่ย เดี๋ยวแม่ ทำเค้กไว้แล้วจริงๆ แต่แม่เก็บไว้ในล็อกเกอร์ นี่ไงล่ะ เดี๋ยวเอาไปให้วางไว้บนโต๊ะก่อน ฉลองสอบได้คะแนนเต็มของโมเดล จริงๆแม่ไม่ได้ลำเอียงหรอกนะ แม่รักลูกทุกคนเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวเราปิดไฟนะ แม่จะไปเรียกโมเดล โมเดลอยู่ไหนเนี่ย อืมไม่อยู่เหรอ น่าจะอยู่ชั้นบน โมเดล แม่ไม่ต้องมายุ่งเลย มันนี่ แม่จะใช้หนูอีกแล้วใช่ไหม จะยอมไปก็ได้ ไป ตามแม่มา <coughs> ตามแม่มานะ จริงๆแม่ ดีด้วยนะโมเดล โอ้ แม่ แม่ไม่ได้ลำเอียงหนูใช่ไหม ใช่ แม่รักลูกเท่ากันหมดเลย เก่งมากทั้งสองคนที่สอบได้คะแนนเยอะ วันนี้แม่ตั้งใจและเสร็จทุกอย่างมาตั้งนานแล้ว ขอให้ลูกเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะ แม่ไม่ได้จะคิดจะลำเอียงหรอก เพราะว่าแม่แค่แกล้งโมเดลเฉยๆนะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ของช่อง Wawa Sakura ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมา เดี๋ยวเราไปกินเค้กกันเถอะ วันนี้แม่ตั้งใจทำมากเลยนะ อู้เปิดไฟก่อน หนูรักแม่กับพี่ที่สุดในโลกเลยค่ะ